สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นต่างหูหนึ่งสลึงนะคะ ให้ได้ชมลวดลายสวยๆกันใครชอบแบบไหนนะคะ ดูคลิปตามรีวิวนี้ได้เลยจ้า ชุดนี้นะคะเป็นแบบงานแป้นแล้วก็มีตุ้งติ้งห้อยนะคะ แต่ละแบบเนี่ยก็จะมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ มีทั้งงานทองล้วนแล้วก็งานลงยาขาวๆคลีนๆใส่สบายตา หรือว่าไว้ใส่ออกงานชุดนี้ก็ได้นะคะ มีทั้งงานตุ้งติ้งดอกไม้แล้วก็เป็นตัวงานแป้นติดหูนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะโซคิวมากนะคะ เป็นงานแบบแฟชั่นนะคะ แล้วก็ฝังพลอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวนี้เป็นงานแป้นเหมือนกันนะคะ ใครชอบแบบลวดลายสไตล์แบบทองล้วนผสมติดพลอยนะคะ และก็เป็นงานแฟชั่นคู่นี้ต้องโดนนะคะ คู่กับงานชุดไทยนะคะ หรือว่าไว้ออกงานต่างๆ แนะนำเป็นชุดนี้นะคะ มีทั้งงานถุงทอง งานดอกไม้นะคะ หัวใจแล้วก็โบให้เลือกค่ะ งานแฟชั่นนะคะที่มีก็น่ารักเหมือนกัน เป็นทรงงานกระเป๋านะคะ ทรงงานแบบตัวอักษร หรือว่าเป็นงานลงยานะคะ ตามนี้เลยแบบสวยๆทั้งนั้นค่ะ งานทองล้วนงานติดพลอยนะคะ เวลาขายคืนลูกค้าชอบถามว่าจะหักไหมถ้าซื้อของที่ร้านนำมาขายคืนที่ร้านไม่มีหัก รับซื้อตามราคารับซื้อตามแต่ละวันเลยนะคะ ห่วงตัดลายก็มีให้เลือกนะคะ มีให้เลือกสองแบบจากตัวงานห่วง มีแบบทรงเล็กกับทรงใหญ่นะคะ เลือกดูเลยว่าชอบแบบห่วงประมาณไหนจ้า น้องปลาวาฬ infinity หรือว่างานพลาสติดพลอยนะคะ ใส่ติดหูก็เก๋ไปอีกแบบค่ะหนึ่งสลึงลายต่างหูเก๋ๆนะคะ ใครชอบแบบไหนถูกใจแบบไหน หรือว่าอยากชมคู่ไหนเพิ่มเติมทักมาได้เลยจ้า